สบายดีพี่น้องสบายดีป้าลุงบ่สมองสิบอน มื้อนี้แม่น้องเดือนมาหลากหลังหมู่พี่น้องเอ้ย เขาไปเบิดแล้วเพิ่นฮักกะมา
โดย มาแต่บ้านโพนพี่น้องเอ้ยไปกับเขาปิดบ้านปิดเมือง
บ่ได้เนาะ
กินแห้วเฮากะ ลบมากินข้าวปุ้นอยู่บ้านสีเขียว
ใส่พี่น้องของโปรดเพิ่น
มาไปก็กินเบิดเลยพี่น้องเอ้ย เอามางัดทีหลัง เชะ ไปเจะอย่ามายุ พอน้องเดือน
ฮ้อนจนได้แกะเสื้อข้อย สบายดีพี่น้อง มาเพิ่นก็สิเขามากินโลดพี่น้องเอ้ยเฮาก็จุดจัดซะ สิกินอิ่มบ่ได้เนาะเจ้าของเรือนเพิ่น แซ่บอยู่
แบบบ่ สีมือบ่ทมีบ่มีผาด น้ำข้าวปุ้น สุดยอด
แล้วเมื่อบาทนะเมื่อกี้
เมื่อกูเมื่อ
เมื่อกูมื้อบ่
มาถ่ายคลิปแล้ว น้ำมันขุ่นน้ำมันขุ่นโพด ลงไม่ได้ไม่ได้ พี่น้องเอ้ย ลายแตก เมื่อนี้พอน้องเดือนมางัดน้ำ ไปบ้านโพนก็กินแห้วพี่น้องเอ้ย อาจจะไปแก่บน เพิ่นบัดปิด ท่านบอกว่าเพิ่นปิด ไป เพราะว่า เขียนว่าปิดโอ้ย ลบมาซื่อๆ มาเท่า
มันเฒ่า
พระประมวยน่ะเมื่อตะเฮิงแล้ว
เขาก็มีแต่ข่าวอะ
จะกินแล้วป่ะเท่า
คนมีข่าพี่น้องเอ้ย
ทอดแต่ค่ะป่ะ มาลุ้นเบิ่งแม่น้องเดือนสิเบิ่นจักจาน กินเลยดำ
กินละ
มากินอีกบ่
กินหนึ่งบ่
อืมอิ่มละ
เอาแม่ในจานยังอยู่
อิ่มละ
<laughs>
เป็นอยาก เห็นมาจองบ่ดำ
อืม
เห็นแต่ข่อยบ่
อืม อีสังขาของเนาะเขินเชิงแท้
เออเห็นมาจองสิ น้องดำอยู่หลังกล่องพี่น้องเอ้ย แซ่บอันนี้พี่น้องเอ้ย
ฝนตกจาก
อืม
<laughs>
มาเอา จ้างดอก
ไอบินขึ้น
อืม ลองก็ลองมันจบก็เพลงก็ลองเถอะละคำ จะเพลงอีหยัง
พันกีบ
เอาถุงยางใส่เห็นไหน
ตาโหลดนะ
จะเอาหล่นไม่มีจะเอาหล่นเข้าไป บอกมันบ่เพื่อนขอ อีเจ๊หล่นจะเอาไปกับได้จริงๆเนี่ย บ่ขาดหรอก ยาหรอก
คือน้องแสบประดำ
อิ่ม ปล่อยนี่เด้อ
ได้ไหม มาหน่อยไหม
แซ่บพี่น้อง
แล้วมันไม่เอา
หมู เบิ้ลพี่น้องเอ้ย ไป อาจจะเผ็ดอีกเลย
ผู้อยากกินนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย เนี่ย <laughs> มันควักไอ้
เขาลบขึ้นมาบ่ แม่ยังกินบ่แล้วเลยสมัยนี้ เป็นนาทีเลย
หกเจ็ด อย่ามา ให้มันกินน้ำแน่น่ะ เฮ้ยเสี่ยวจะอยากนำน่ะนะ เสี่ยวแม่น้องเดือนพี่น้องเอ้ย เบิ่งสังเกตเบิ่งมันสิคล้ายๆกันเนาะ <laughs> พูดเลียลิ้นรวบเลยเพิ่นได้กิน <laughs> ถ้าจะเอารถเข้ามานี่ไปจัก
แซ่บไปสูง
แบบ
แซ่บ
ขึ้น
เบิดสองจานพี่น้องเอ้ยแม่น้องเดือน
คัก
สู้เพิ่นบ่ไหว เบิดจานเดียวเฮา อ้าเฮ้ย แน่นเลย ท้องเขาบ่ย่อยแล้วนี่
แซ่บแห้งพี่น้องเอ้ย แนะนำกระปุ้นอันนี้ฝีมือบุตรมีสุดยอด
เสียงฟ้าดังฮ้องพี่น้องเอ้ย
ผ้ากระหอกแห้งพี่น้อง
เสียงบรรยากาศแบบบ่กลัวฟ้ากลัวฝนพี่น้องเอ้ย ถ่ายแบบบ่กลัวฟ้ากลัวฝนเลยแม่น้องเดือน เฮาโหมดเครื่องบินไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ
กินผัดไทย
ก็น่าสิบ่มีปัญหาหยังเนาะพี่น้อง
แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
ของมักเพิ่นพี่น้อง เบิ่งสังเกตเพิ่นกิน ก็รู้ว่าเพิ่นมักอิหยังพี่น้องเอ้ย แล้วเฮ้ยเสี่ยวเจ้ายังบ่ทันอิ่มเด้อน่ะ เฮ้ย เบิ่งพี่น้อง เบิ่งใกล้ๆ น่ะ น่ะ
ก็อยากบ่เฮ้ย
แสดงว่ายอมรับแล้วเด้นี่เนาะ
เอาเฮ้ย
เอาลูกชิ้นให้พี่น้องเอ้ย ปื้อ บัดผัวบ่เอาให้พี่น้อง เบิ่งคิดเอา ผัวอยากบ่เอาให้ อันผัดหมาอยากผัดถิ่มให้ ปะๆ คลิปนี้ก็สิได้จบแล้วเนาะพี่น้อง ฝนตกแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนแหน่เด้อ